ขายอะไรคะ อันนี้จะดูอุ้ยมีปลาไหลด้วยเหรอ
ขายปลาไหลด้วย
ต้มเป็ดเนาะ
เอาไหม
ต้องเลยว่าแม่ชอบนี่นะคะนางน้ำลายยายม่องน้ำลายไหลแล้วว่าเอาเลือกเลยจ้ะเลือกเลยนะคะยายม่องน้ำลาย และคลิปนี้สนับสนุนโดย Petssy Coffee ซึ่งเป็นกาแฟเพื่อสุขภาพที่หอมมาก หอมเวอร์ จากประเทศบราซิล ใช้น้ำมันมะพร้าวสกัดแทนครีมเทียมทำให้ไม่มีไขมันทรานส์ผสมขมิ้นเพื่อช่วยรักษาแผลในกระเพาะอาหาร Petssy Coffee you never drink alone. Cheers. สวัสดีค่ะแฟนๆทางบ้านที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้ก็วันแรกนาขวัญนะคะ หรือว่าภาษาอีสานก็วันแหกนาขวัญนะคะ ฝนก็ลงค่ะแฟนทางบ้านและที่นี้ในหมู่บ้านเขาก็มีตลาดนัดนะคะป้าเพชรซี่ก็เลยจะไปดูค่ะ เพราะว่ายายม่องไม่มีอาหารนะคะ ก็จะไปดูเขามีอะไรขายบ้างนะคะ ไปด้วยกันนะคะ แฟนทางบ้าน ถึงแล้วนะคะ แฟนทางบ้านยายม่องมาด้วย แต่ป้าเพชรซี่ ไม่แน่ใจว่าวันนี้ร้านจะเยอะหรือเปล่านะคะ เพราะว่าฝนมันลงค่ะ ฝนลง ก็เลยไม่รู้ว่าร้านจะเยอะไหมนะคะ ก็เนี่ยค่ะอุ้ยมีทุเรียนด้วยนะคะ มีทุเรียนมีเงาะ ส่วนอันนี้ไก่ค่ะ เอาไก่
150
4 3เอาไก่4ไม้ชุดหนึ่งแล้วก็3
จ้า
3 2ชุด
จ้า
แม่เอาไหมไปข้าวแกมไหม เออเอาไปข้าวแกมด้วย
150 อันนี้ลูก50 บาทก่อน
4 3 3
10 บาทหกใหม่ก็ได้
3 ไม้ 2ถุงเอ้ย3ถุง4ไม้ถุงหนึ่งนะคะ
เอาตูดหกใหม่เนาะ 800
ก็นี่ค่ะ สั่งไก่ค่ะ มีปลาทู อ้าวโอ้โห
นี่ตะไคร้ก็ได้ซื้อได้อนี่มันแห้งว่าหันมันตาย
กำเท่าไหร่คะเนี่ย
5 บาท
อุ้ยเหรอ อุ้ยตรงไหนเนี่ยหมดแล้วมั้งน่ะ <laughs> ว่าแล้วเสียว เอ้ยอันนี้ถุงเท่าไหร่คะ โอเค มันกับเผือก อ๋ออันนี้น่าจะเป็นเผือกเนาะ อ๋อมันหมดเหมือนกันโอเคค่ะเอาถุงหนึ่ง แม่เอาไหมเนี่ย
อิหยัง
ไออันนี้ซื้อไปทับทิมมันสั่งไข่เต่า หรือแม่จะเอาไข่ช้าง <laughs> โอเคไข่ช้างอันเนี้ยไข่ช้าง <laughs> ใหญ่กว่าเดิมอันเนี้ยไข่
มันอันอีหยังบักละอันใส่
อันถั่ว
เอาอันนี้ให้แน่
เหลือง ถั่วเหลือง
ไข่เต่าที่เอาไข่ใส่
อันนี้ขายไงคะ3 ลูก 10 บาทแม่เอาเท่าไหร่
เอา10 บาท
เอาไม่เอา20เหรอเอา20ค่ะ
ห้าม่วนนั่นจากเนาะ
ใช่ให้คนอื่นเขากินด้วย เป็น40อือฮึ อันนี้ไปให้ทับทิมมันฝากมาบอกว่าเอาขนมมาฝากหน่อยนางกลัวนางผอมนางบอกอะ รู้สึกจะลงไปขีดหนึ่งนางกลุ้มอยู่หน่อย <laughs> ขำหลานเดียวมอง อุ้ยนะคะทอดใหม่ๆเลยนะคะน่ะนะคะคนทอดก็อยู่ตรงนั้น นี่ค่ะ นี่ค่ะ ทอดใหม่ๆเลย เอ้าอันนั้นกล้วยเหรอคะ อ๋อมีกล้วยทอดด้วย แม่ไม่เอาเหรอ
อยาก
อันนี้ฝากไว้ก่อนนะคะ เพราะว่าจะเข้าไปข้างใน ค่อยออกมาเอาเพราะว่าสั่งไก่ไปด้วยค่ะตรงนั้น ขอบคุณค่ะ โอเค
ไก่ไปต้มนะจ้า
อันนี้อะไร อุ้ยนี่ปลาซิว หัวปลาซิว หัวเรียบร้อยแล้วคุณแม่
เรียบร้อยพร้อมกิน
ออมเกียดขั้วมาบุก
เรียบร้อยคั่วมะบก
พร้อมกินเลยค่ะ ความเจ็ดน้อย ใส่ขี้อย่างดี
หัวเขียด แม่
ที่นะกิน
เออ
เนี่ย
ไม่ใส่ขี้เขาก็ไม่กินสว่าน
ไม่เอาเหรอ แม่ไม่เอาบ่
อีหยัง
เขียดน้อย
10 บาทป่ะ ไก่ไปต้มเนี่ย
เออเอาน้ำมันเนี่ย
ค่ะ
ว่าบกเบาบ่
อือฮึ
10 บาท
โบค่ะ เอาออมปลาซิวเท่าไหร่คะ
ออมปลา ยี่ค่ะ
ออมปลาซิว20
อันนี้ปลาแก้ว อันนี้ปลาซิว
เหรอปลาแก้วมันจะไม่ค่อย
จ้ะ
อ่ะปลาแก้วมันจะไม่ค่อยขมใช่ไหม
จ้ะบ่ขมบ่ขม
เออโอเคเอานี่ดีกว่า
มัน
เอาไว้ก่อนนะคะ เดี๋ยวมาเอาอย่าลืมเรียกเด้อค่ะ <laughs> นี่ก็ นี่ค่ะ ใบแมงลัก อะไรวะเนี่ย อ๋อผักบุ้ง อันนี้ผักบุ้งนานะคะ ใบ ตำลึง อันนี้หมกอะไรหนอ
ปลา
อันนี้ล่ะคะ
หน่อไม้ทั้งนี้
อันนี้แจ่วบอง
แจ่วบอง
ห่อเท่าไหร่คะ
ห่อละ10
อ๋อแล้วสิแล้วนี่ล่ะคะ
อันนี้ก็10ลูก
อันนี้ไข่ปลาเหรอคะ
หมกไข่อันอ้อมไข่ปลา
อันนี้หมกปลาหมกเรียบร้อย
อันนี้หมกแม่มัน อันนี้หมกไข่มัน
อ่ะนี่ค่ะ อันนี้ก็10เหรอคะ อันนี้แจ่วบองถุงเท่าไหร่คะ
10 บาท
แจ่วบองก็10เหรอคะ
เออ
2 3
5 หรือ 10อ่ะ
4 5 6 7
5 บาท โอ้ไปลวกกินกับต้นนั้น ออมอันนี้ 9 บาทนะ
เอาหมดนี่เลย เอาหมดนี่เลยค่ะ เหมาไงคะช่วย
เหมาอย่างเดียว
เหมาไปให้ทีมงานค่ะ
เมื่อนี้จากแล้วบาท
เท่าไหร่คะ
ค่ะ10 100พอดี
ค่ะ 100ใช่ไหมคะ
นี่
นี่เด้
อันนี้คืออะไรคะ
โอ้อันนี้
โอ้
ปลา 10 บาท
ปลาส้มปลา
นี่
แต่
ปลาแดกเพิ่นบ่ได้เอามา
20อันนี้ 50นี่
อุ้ยปลาร้าสวยอะ
สวย
โอเคอันนี้100อันนี้50เหรอคะ
จ้ะ
เป็น150เนาะโอเคปลาร้าด้วยค่ะ
เอามาขายนี่เด้อนี่ฮะ
ไม่เอาไว้ก่อนแม่ค่อยออกมาเอาเพราะว่า
เออเอาไว้นี่ละบัวเดี๋ยวอันเอื้อย
เดี๋ยวจ่ายตังค์ก่อนนะคะ
โอ้ยจะมันลืมกันเนี่ยบ่ได้ไปเวียดไปเพียนเนาะมันไปเพียนอยู่ตรงหลงเลย
อ่ะนี่ค่ะ
หลง
ว่าสิถามอยู่
สวยมากเลยปลาร้าสวยมากเฮ้ยหนูจะตำไปให้เพื่อนกินที่นั่นอยู่หนูเขาบอกเออ เดี๋ยวหาซื้อพริกก่อน
ปลาแดกเธอเฮ็ดแซ่บอยู่
บอก
ทั้งแสบทั้งงามสิ
สวยจริงๆนะคะเนี่ยโอ้โหปลาแบบเป็นตัวดีมาก
มีหลายอยู่นี่ เอี้ยเพิ่นเคยซื้อน้ำ
เออ แล้วเนี่
เออเคยซื้อ
อยู่
ยสวย
น้ำเธออยู่เออมันเฮ็ดปลาแดกแซ่บอีนางบัวน่ะ
และตัวแบบ ตัว
เฮ็ดงามกว่า
แบบว่า
ของอันเออเอื้อยเพิ่นเคยซื้ออยู่เออ <laughs> เป็นนางงามมิดว่าซั่นบัวเอ้ยลูกสาว
ถ้าเป็นนางงามก็มิสอยู่เลยนะคะเนี่ยมิส <laughs> เป็นมิสยูนิเวิร์สเลยค่ะ ส่วนอันนี้ก็ต้มแซ่บ โอ้โหต้มแซ่บแม่ไม่เอาต้มแซ่บไปซดเหรอถุงเท่าไหร่คะเนี่ย
20 บาท
เออไปให้ทีมงานเขานั่นน่ะ
แม่เศร้าก็บ่ได้ยังว่า20อยู่
เออ
สั่งเด้อ
เจ้าสารถให้เพิ่น
ถุงละสาว
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
เปียกสิ
ผักใส่หยังล่ะ ใส่หมูสับ
อาบน้ำฝนไม่ไง
จักผลอยู่ไส
มันจังสีเกี่ยง เอ้าอยู่หมอง
ขนม
แหน่
อหย่างเนาะเนี่ย
หน้านวล
ขนม
เหมือนเดิมหน้านวลใช่ไหม
จ้ะ
เฮ็ด
อันนี้หน้านวลอ่ะ20เป็นบอกโอเคหน้านวล
จ้ะ หน้านวลมีบุญเออว่า
ส่วนอันนี้หน้าดำใช่ไหม <laughs> อ่ะ
ตะโก้เออ
ส่วนอันนี้อะไรหนอเนี่ยลาบ
ลาบปลาดุกกับแกงขี้เหล็กใส่หนัง
อ๋อ ลาบปลาดุก
กับหมกปลา เออกับมีไก่ มีไก่
ลาบปลาดุกถุงเท่าไหร่คะ
10
เหรอ
จ้ะ
อุ้ยอยากกินลาบปลาดุกอ่ะ
เออลาบปลาดุก
ยาเพชรซื้อมาแต่อันนี้อัน
อยากกินมากชอบ เนี่ย
ห่างอัน
3 ถุงละ
ค่ะ ลาบปลาดุกแต่นี่ใส่หนังใช่ไหมคะ
จ้ะ เป็นบ่กิน
คือไม่กินเนื้อค่ะ
น้ำคนบ่กินเด้เนื้อหมูเด้ ก็อันเนื้องัวเนาะโอ๊ย
ก็นั่นแหละค่ะเนื้อนั่นแหละค่ะหนูไม่กิน โอเคขอบคุณค่ะ
ไก่ก็บ่ไปต้มหัวไก่
ไก่เยอะมากไก่บ้านด้วย
ใหญ่หนึ่ง
แม่เนี่ยพอดีแหละมีอาหารเย็นด้วย
มกยัง
ยายมองก็เดินไปกินไปก็ไม่รู้นางกินอะไร อันนี้หมกอะไรไม่รู้ค่ะซื้อหมกไปละ อันนี้ก็ ค่ะเก็บเงินก่อนค่ะฝนเริ่มลงเม็ดแล้วค่ะแฟนทางบ้านโอ้โหเนี่ยร้านจะไม่ค่อยเยอะนะคะเพราะว่าฝนมันลงค่ะและวันนี้เป็นวัน แรกนาขวัญด้วยค่ะ ทับทิมบอกว่าเอาเฟรนช์ฟรายโรยชีสหน่อยค่ะ เอาชุดหนึ่งค่ะอุ้ยฝนลงเม็ดแล้วอ่ะ ขี่กลับบ้านนี่เปียกแน่เลยอะ เท่าไหร่คะ จ๊ะ ชีสกับอะไรคะมันอร่อยอ่ะ เออนั่นแหละค่ะ นี่แหละ ชีสกับมายองเนส
30 บาทจ้า
30 บาท เอาอันนี้ ด้วย2ชิ้นค่ะแยกไว้นะคะอันนี้ซื้อให้ปะ
เลี้ยงร้าน
ค่ะ อันนี้ด้วยค่ะ2นี่ค่ะ ค่ะ
ไม่วัดบ่หรอ
อ่ะแม่ถือให้ทีมหน่อย
ไหนจะเอาตัวไหนเจมันไปบำรุง
บำรุงอะกลัวทับทิมผอมค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะคุณแม่ โอ้ยฝนเริ่มลงละ เดี๋ยวเดินดูก่อนถึงสุดดินมีอะไรถ้าไม่นั่นก็จะ กลับนะคะแฟนทางบ้านอันนี้ก็เป็นปลาเฮ้ย ไม่ใช่ปลาชูชิ ส่วนอันนี้ก็ผัก นี่ค่ะเป็นตลาดในหมู่บ้านนะคะเขาก็จะขายกันอย่างนี้ ทั้งใบแมงลักทั้งชะอมเนี่ย จากสวนในบ้านเขาเลยค่ะ อันนี้ก็ไส้กรอกค่ะ ยายม่องไม่ค่อยชอบกินนะไส้กรอก <laughs> ป๊าดตรงนี้โอ้โหแสดงว่าอร่อยนะคะเนี่ยคนมุงค่ะ อาหารอย่างเงี้ย คนมุงแอบดูกันเขามีอะไรบ้าง
เอาไปบ่มี
แสดงอร่อยค่ะ มีทั้งปลาแดกมีทั้งไม่ปลาแดกนะคะจัดไปตามอัธยาศัย อุ้ย เฮ้ยขายอะไรคะอันนี้จะดูอุ้ยมีปลาไหลด้วยเหรอ
มีไก่บ้าน
อุ้ยเด็กกบหน่อยมาจากสายเหรอเป็นตาเอาไปยำใส่มะม่วงดีแถมไม่เท่าไหร่คะ
ไม้ละ30 บาทครับ
รู้เลยว่าแม่ชอบนี่ค่ะนางน้ำลายยายม่วงน้ำลายไหลแล้วว่าเอาเลือกเลยจ้ะเลือกเลยนะคะยายม่วงน้ำ <laughs> อาหารของแม่ครับป้ารู้ค่ะ นี่ค่ะเลือกไปคืนน้ำลายไป เออใส่มะม่วงค่ะ เด็ดจากต้นของเราค่ะได้เลยสองไม้
มีไก่บ้านถูกๆนะวันนี้
50เหรอ อ๋อ60พอดีพอดีพอดีคิดแบบภาษาเคยเจอแต่สองไม้50ไง โอเคค่ะ เดี๋ยวพี่ให้อีก20บาท ค่ะ อุ้ยมาแล้วอย่าม่องต้องชอบ โอ้โหอันนี้กบเลี้ยงหรือกบนา เหรอโอเค ดีไม่โกหกดีเนาะ ดีไม่ กบนามันเนี่ย เอาเหรอ กบเลี้ยงตัวกันไม่ได้เลยตีนี่เครื่อง
อันนี้ไก่บ้านนะไม่ใช่ไก่นา
เออ อันนี้ก็โอ้โหปลาไหล ต้มเป็ดเนาะ
ปลาไหลมี เอาไหมเอา
ก็ไม่ <coughs> กินไม่เป็น หรือว่า
ไอ้แมคโครมันฝากมาขาย พวกแมคโครมันไป
ถุงเท่าไหร่อะ
100เดียว
<laughs>
กันได้ที่จังไหนสั่น
อันนี้ก็โดนัทค่ะ
ก็ไปได้เขาบอกว่าใครจะได้นั่นโทรมาก่อนเด้อเมื่อใดก็บ่ได้กับเจ้า
อ้าวเจอกันอีกแล้ว ฝนเริ่มลงเม็ดแล้วนะคะ แบบว่ามันเม็ดใหญ่กว่าเดิมค่ะต้องกลับกันแล้วค่ะ อันนี้ส้มผักของยาย อันนี้จะเปรี้ยวมากเลยนะคะ ถ้าน้ำออกขาวๆอะค่ะ ต้องไปเอาของแล้วค่ะพาไปสี่ทยอยไปเอาของละ เดี๋ยวลืม นี่ค่ะ คนเริ่มมาค่ะ พอดีเรามาเร็วค่ะ เพราะตั้งใจมาถ่ายแต่มันมีฝนค่ะ แล้ววันนี้แม่ค้าก็เห็นไหมคะ จะโล่งไปเยอะปกติเนี่ยจะเต็มตรงนี้เลยนะคะ เต็มอีช่วงนี้ เออเหมือนหนูซื้อของตรงนี้ไว้หรือเปล่าคะอ๋อใช่ เออเนาะปลาร้า โอเค
สงสัยจริง แต่ว่าเขาบ่แม่น
แล้วก็อันนี้อีก2ถุง
เสียบว่าท่านแม่น ไอ้นางมาเจ้เพิ่นไหม
ใช่ไหม
อาการก่อน ใส่ตัวน่ะ
เอออ่ะใส่เลยค่ะ
สองต้นกอง
อือฮึ
ห้องตาย มันเจ็บบ่ซื้อเยอะแยะเลย
ค่ะ ปึ๊บใช่ค่ะ
อันเดียวกัน
ซื้อเยอะเลย
เอออันบ่อันนี้ปลาแก้วอันนี้ปลา
พริกไม่มีเลยอ่ะวันนี้ค่ะพริก
บ่ฮู้
แหนมหมูนะ
อันนี้ก็เพิ่งมากันค่ะ
ค่ะเพิ่งมาค่ะ
เออเนี่ยเพิ่งมาค่ะ สวัสดีค่ะมิน
ใช่ค่ะ
อ๋อมากับยายม่องอ่ะเอารถทับทิมมา
ค่ะ
แล้วหนูก็จะกลับพร้อมทับทิมพรุ่งนี้เหรอหรือว่ามะรืน
ไม่ค่ะพรุ่งนี้หนูไปปฐมนิเทศและหนูก็จะกลับมาถึงจะไปหนูเปิดเปลี่ยนเป็นเปิด20แล้วค่ะ
อ๋อจะไม่เหมือนโรงเรียนทับทิม
ใช่ค่ะเพราะว่าเขาเปลี่ยนแล้ว
อ๋อ แต่ของทับทิมยังเปิด13เหมือนเดิม
ใช่ค่ะเปิด 13
อ๋อ โอเค มากับเพื่อนใช่ไหม
พี่สาวหนู
เอ้าพี่สาวเลยนะอ๋อโอเคค่ะ
หนูไปแล้ว
ค่ะค่ะค่ะขอบคุณค่ะน้องมิ้น โอ้โหนี่คุณลุงก็เพิ่งมาค่ะ ค่ะหลายๆพ่อค้าก็เพิ่งทยอยมากันนะคะ จริงๆมันยังไม่นั่นนะคะ แฟนทางบ้านเพราะว่าฝนมันลงเฉยๆขอบคุณค่ะ ฝนลงค่ะ มันก็เลยดูครึ้มดูมืดค่ะ ไปซี่เอาของไปไว้ก่อนค่ะ เพราะว่าไก่ด้วย ยังไม่ได้จ่ายตังค์เขาเลยไก่
เงินเหลือทองมีแต่ใบเศร้าอยู่จังไหน
มิ้น อันนี้เท่าไหร่หนอ
อันห้องหน้าสั่ง
สี่
สี่ถุงหนึ่งสามสามถุงมันบ่
สี่ไม้หนึ่งถุงสาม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 ถุง
จ้า
โอเค
สี่สี่หนึ่งถุงถุงละสามสามถุง
ค่ะถูกต้อง
ถุงละสาม 90
ไม่ได้ทำจะตกใจ
เออฮะอุ้ยปลาร้าเยม่อง เออ อะไรแตกก็ได้ห้ามปลาร้านางบอก ปลาร้าห้ามแตกเดี๋ยวจ่ายตังค์ก่อนนะ
30จ้า
ค่ะ130นะคะ
จ้า